โพลาไนนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์กันช่วงเย็นกันอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกา 23 นาทีแล้วครับ ประจำวันที่ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2570 นะครับ ตอนนี้ก็นะคะกรุงเทพมหานครตอนนี้นะคะก็มีเมฆนะครับ ตอนเย็นก็แดดออกกันเวลาประมาณ 3 โมง 4 โมงแดดก็ออกกันนะครับ แต่ยังมีตำนานคนที่บอกว่าแดด 4 โมงยังขาวอยู่ก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าไปดูมุมเงยของดวงอาทิตย์จะต้องสูงกว่า 25 ถึงจะเริ่มเป็นแดดขาว ให้ไปดูกันเลยนะครับ ต้องเป็นแดดขาว มุมเงยของดวงอาทิตย์จะต้องสูงกว่า 25 องศาขึ้นไปนะครับ จะต้องมากกว่า 25 ขึ้นไปถึงจะได้แดดสีขาวแบบแดดขาวอะนะครับ มองไปแล้วแดดขาวนะครับ เวลามันตกกระทบบนพื้นผิวสีขาวอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็นะครับบรรยากาศก็คล้ายกับวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมานะครับ แต่นะครับ คล้ายกับวันที่ 15 เมษายนเนาะแต่บรรยากาศก็คล้ายแต่บรรยากาศจริงก็คือ 28 สิงหาคมนะครับ โอเคนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ 29 สิงหาเนาะแต่ไงไม่ใช่ว่าอัปเดตได้ในวันที่ 29 เลยนะ ต้องรอไปถึงวันที่ 29 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2571 เลย ถึงจะได้อัปเดตใหม่อีกรอบนะ ต้องรอวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2571 ก็คือห่างกัน 1 ปี 1 วัน ถึงจะได้อัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือสรุปย้ำกันทุก 1 ปีเลยนะครับ แล้ววันที่ก็จะลงเป็นปีคริสตศักราชเนาะแต่เราจะพูดเป็นปีพ.ศ. 2570 ในปีที่เขาบอกมานะครับ เพราะมันจะถูกคำนวณบวกกับ 543 ถึงจะได้คำพูดที่ต้องออกมานะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะอัปเดตประมาณ 11 นาทีพอนะครับ เพราะว่าสรุปไม่ได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยววันหยุดก็เพิ่มเวลาให้เป็น 13 นาทีไปเลยนะครับวันหยุดนะครับ แต่เดือนกันยายนนี้จะต้อง 11 นาทีทุกครั้งเมื่อคนอยู่ประมาณ 5 คนนะครับ เมื่อคนอยู่ 5 คนเวลาจะต้องเหลือ 11 นาทีนะครับแล้วก็จะมีโปรเดือนตุลาคมนี้ โปรเดือนตุลาคมนี้จะเป็นยังไง โปรเดือนตุลาคมนะครับ เราจะต้องสังเกตว่า เราจะสังเกตว่าคน เราจะมาดูกันโหมดว่านักเรียนปิดเทอมกันเยอะไหมนะครับ ก็เราจะโหวตนักเรียนปิดเทอมนะครับ ว่าโหวตเกิน50หรือยังนะครับ ถ้าโหวตได้เกิน50แล้วเราก็จะเพิ่มเวลานะครับ เพิ่มเวลาเป็น10เกือบ15นาทีไปเลยนะครับ โปรปิดเทอมเนี่ยต้องทำต้องคุ้มน้ำมันนะครับ ผมว่าจะมีเพราะไงอาจจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ14นาทีนะครับแม้จะเป็นโปรปิดเทอมแต่ถ้า ยังไงโปรนี้ครับใช้ปิดเทอมเดือนตุลานะครับ ถ้าปิดเทอมถ้านักเรียนยังอยู่ที่ 49% ที่ปิดเทอมแล้วและยังเปิดเรียนอีก51แล้วก็ยังไม่เป็น14นาทีก็ยังคงเป็นเวลา11นาทีหรือ12นาทีตามเวลาเดิมนะครับ แต่เดือนกันยายนนี้นะครับจะคงที่ไว้อยู่ที่ประมาณ11นาที หรือ12นาทีก็แล้วแต่นะครับจะคงที่ไว้นะครับ ส่วนมีข่าวใหม่ก็คือมือถือโนเกียนั่นแหละที่เราเคยพูดกันไป หลายครั้งแล้วนะครับ อีเครื่องสีน้ำเงินนะครับโอเคนะครับ เป็นเครื่องสีน้ำเงินที่วางตากฝนตากแดดไปที่ระเบียงบ้านที่ห้องหมายเลข403ที่เอาหมึกไปเขียนให้นะครับ เป็นห้องหมายเลข403ที่เอาหมึกไปเขียนให้แล้วบรรยากาศภายในห้องมันก็เป็นห้องขาวๆล้วนๆนะครับ กับประกอบปัจจุบันนี้นะฝุ่นก็ยังคง ค่อยๆเพิ่มตอนนี้เราเริ่มตอนนี้สังเกตเห็นว่าฝุ่นเริ่มมาชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ เพราะมันสะสมมาประมาณ4เดือนแล้วหลังจากที่เราไม่ได้ทำความสะอาดมานะครับ มีงานชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวมือถือเครื่องโนเกียสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวจะ เปลี่ยนเดี๋ยวจะสิ้นสุดวันที่30กันยายนเวลา 18:08 น.หมายความว่าเราจะต้องเอามือถือเครื่องนี้ออกแล้วก็เอาเครื่อง รุ่น มาเปลี่ยนนะครับโอเคเนาะ นะครับ เอามาเปลี่ยนเครื่องนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเครื่องเราก็จะ ถ้าเราเปลี่ยนเครื่อง มันก็จะทำให้เครื่องเดิมไม่โดนแดดและเครื่องใหม่ก็จะโดนแดดแทนนะครับเครื่องเดิมก็จะไม่ได้เปราะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องเดิมยังโดนแดดต่อไปมันจะทำให้กรอบแตกชัดเจนแล้วก็เวลา นั้นเวลาแค่โดนแรงกระแทกนิดเดียวก็แตกกันได้แล้วเครื่องไงนะครับ นะครับก่อนที่มันจะกรอบแตกชัดเจนมันจะสีมันจะเปลี่ยนซีดก่อนนะครับ เพราะมันคือสัญญาณว่ามันโดนแดดมาเยอะแล้วถ้าหากเหลือสีเริ่มซีดก็คือ อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งว่ามันโดนแดดมาเยอะพอแล้วนะครับ มันเยอะพอที่จะทำให้เครื่องเริ่มพังได้แล้วนะครับถ้าหากสีเริ่มซีดก็คือเป็นสัญญาณเตือนระยะแรกนะครับ แต่ถ้าเริ่มซีดอีกนะครับ สัญญาณก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ มือถือโนเกีย สีน้ำเงินนั่นแหละครับที่อยู่ห้อง13นะยังคงต้องอยู่ไปถึงวันที่30กันยานะครับ แล้วก็จะเอาออกมาและเมื่อเปลี่ยนละเอาเครื่องเดิมเอาเครื่อง110เอาโนเกียสีน้ำเงินหลังจากที่สิ้นสุดวันตากแดดเอาไปวางไว้ตรงบันไดด้านบนเหมือนเดิมนะครับ วางไว้ระวังตกระวังคนเหยียบนะครับถ้าเหยียบปุ๊บอาจสามารถแตกได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักกดเยอะมากนะครับ น้ำหนักกดเยอะมากนะครับแค่เหยียบก็อาจจะแตกได้ นะครับสาเหตุสำคัญก็แดดด้วยเนาะที่มันโดนกันมาสะสมกันเนี่ย ถ้า คิดแล้วเนี่ย คล้ายๆกับเครื่องที่เก็บมาประมาณ130ปีนะครับ คล้ายๆเครื่องที่เก็บมานานถึง130ปีเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นเครื่องแบบนี้ คล้ายๆกับโดนคล้ายๆกับเก็บมาประมาณ130ปีนะครับ ซึ่งสภาพก็อาจจะเริ่มสีซีดบ้างนะครับเพราะว่ามันอยู่เพราะว่ามันเกิดเพราะว่าดกเพราะว่าไงแต่อันนี้เราตากมาประมาณ8 เดือนสีซีดนะครับพอประมาณนะครับ มีข่าวใหม่ก็คือมือถือเครื่องนี้แหละโนเกีย10สีน้ำเงินน่ะ จะถูกส่งไปตากแดดที่ห้อง401ตรงระเบียงวันที่เท่าไหร่ยังไม่ระบุนะครับยังไม่ระบุวันที่ดังนั้น ข้อมูลจะมาในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้3วันนี้มันจะมาวันไหนก็เดี๋ยวรอคำตอบอีกทีหนึ่งนะครับหรือไม่ถ้าดีไม่ดีอาจจะต้องมาเดือนกันยาเลยนะครับ เราจะต้องคำนวณทิศทางแดดด้วยเนาะไม่ใช่ว่าจะคำนวณนู่นนี่ได้ทันที ต้องคำนวณทิศทางแดดก่อนนะครับว่าแดดมันจะมาทางไหน นะครับ จะถูกส่งไปตากแดดที่ห้อง401ในเดือนธันวาคมนี้ แล้วไม่น่าจะเกินวันที่10ธันวาคมนะครับ แต่ไงนะครับ โอกาสโหวตจะสูงขึ้นตามเวลานะครับ โดยการจะสุ่มวงล้อหมุนนะครับ โดยเขาจะหมุนสุ่มวงล้อหมุนนะครับและถ้าเมื่อได้วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะเอามาสรุปให้อีกทีนึงนะครับแล้วข้อมูลก็จะมาถึงเราเลยนะครับ ถ้าหากหมุนวงล้อได้5คนก็ต้องเอามือถือไปตากแดดวันที่5ธันวาคมนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับอันนี้เรายังไม่ได้หมุนเนาะ ข้อมูลจะมาทีก็ประมาณศุกร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับรอการหมุนอีกทีหนึ่ง ซึ่งหมุนในแค่รอบเดียวนะครับ หมุนในแค่รอบเดียวนะครับ โอเคนะครับและเวลาหมุน วงล้อเนี่ยให้ละเลือกไปที่ประมาณ4วินาทีก็พอแล้วนะครับ ถ้าหากตรงกับวันที่เท่าไหร่ก็เอาไปตากแดดเลยนะครับวันไหนก็ได้ถ้า มันสุ่มได้วันที่1ก็ให้เอามันไปตากแดดวันที่1ธันวาคมนะครับโอเคนะครับอันนี้คือข้อมูลคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ เขากำลังเตรียมตัวหมุนวงล้อกันอยู่ว่าตอนนี้มือถือแต่ละเครื่องจะต้องเอาไปตากแดดวันที่เท่าไหร่ส่วนมือถือโนเกีย401ข้อมูลยังไม่ระบุ แต่ต้นเดือนธันวาคมแน่ๆนะครับ ต้นเดือนธันวาคมเนาะ แต่ครับข้อมูลนี้กำลังจะสรุปมาอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเมื่อข้อมูลมาถึงเนี่ย เราก็จะได้รับคำตอบแต่ที่ชัดเจนนะครับ ฝ่ายนะครับโอเคนะครับ แล้วจะสิ้นสุด วันไหนเดี๋ยวบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ยังไงเนาะเดือนกันยา สิ้นสุดอีกทีก็เดือนกันยาปี69เลยเนาะสำหรับมือถือโนเกียที่ต้องไปตากแดดที่ห้อง 401 นะครับ บอกเลยต้องไปสิ้นสุดที่ห้อง 401 เดือนกันยายนแน่นอน ใช่เลยเดือนกันยายนวันที่ 30 เหมือนเดิม นะครับ แต่จะเปลี่ยนเวลาให้โดนแดดมันเร็วขึ้นนะครับ แต่เวลาที่สุดยังคงเลขเดิมยังคงเวลาเดิม ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ไงเราควรรอข้อมูลยืนยันดีกว่านะครับเพราะว่าข้อมูลยืนยันนี้มันอาจจะ ทำให้เราสามารถ รับรู้ข้อมูลได้นะครับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ตกแล้วนะครับก็ ถือว่ามันค่อนข้างดีเลยนะครับดวงอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับก็ถือว่าดีแล้วครับ ตอนนี้ขอให้ทุกคนมีความคิดเห็นและก็ความรู้อย่างสร้างสรรค์นะครับ เพราะถ้าไม่เอาความรู้นี้นำไปใช้งานอ่ะมันจะทำให้เกิดประโยชน์ผลดีกับคุณมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณกันด้วยนะครับขอบคุณครับ ตัวนี้ดวงอาทิตย์ตกแล้วนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณครับ